กุมภายูเซอาเซมวยไทย นะครับนักชกญี่ปุ่น ที่วันลุมพินี
นี่ครับแข้งขวาครับ
เอาขวาไปเสือเกม
วันชัยซ้ายครับนี่ครับ นะครับเตะแบบเต็มตัวครับเต็ม นี่ครับโอ้
โอ้ยขวาไป
ยครับเตะขวาโอ้โหครับ
นี่ครับ
ในการ
หอยหวานบอกสายตาเฉียบคมสายตรงเฉียบขาดสู้ได้ไหมอ้าวสะพานผุๆระวังเจอตะปูอยู่ข้างในดูครับซ้ายไป
ชกมวย นี่ครับยังไม่เข้าเต็มนะครับนี่ครับ
นี่ ครับ หอยหวานไปเชียงรายดูเกมไปซื้อเสื้อแล้วลืมไปที่ปั๊มด้วย
นี่ครับ แข้งขวา โตเท่ากันแล้วครับ
นะ
เมื่อก่อนเสือเกมตัวนี้เดียวนะครับวันชัยนี่โตกว่าตั้งเยอะแต่นี้ทันกันแล้วครับ โอ้
นี่ครับ
ยครับ เสียบขวาสับศอกขวาครับเสือเกม วันชัยจะกดแขนไล่แขนได้ไหมนี่ครับสับมา
นะ นี่ครับ
ถ้ากดแขนไม่อยู่ก็เป็นเรื่องเลยครับ
เอาดู ซ้าย
นี่ครับแข้งขวาครับสร้างฐานะความมั่นคงมาแล้วครับโอ้ยครับ
วันที่ 22 พฤษภาเอาไม่ไหวใช่ไหม ไม่เป็นไร พี่หมอ